ลง
โอ้ยแต่มันก็เกิดเองผักบุ้ง
เออผักบุ้งลงอ่ะ พอมันเยอะๆมันออกดอกมันก็สวยนะ ไม่ใช่ให้สวยไอ้ผักตบ นะ ไม่ใช่ให้สวยผักตบดอก ดอกมันสีม่วง มันก็หาสิ ตามมา ถ้าหน้าหน้าประทำอย่างเหรอ
ก็แตก ก็เป็นน้ำแตก
วันนี้ยายเงินมานั่งดู ลูกค้าเข้ามาซื้อร้านน้ำ อากาศเย็นๆหนาวๆ ลูกค้าก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ นั่งเฝ้าสูบน้ำเข้านาด้วย ชมวิวสวยๆนะคะ ลมแรงๆ อันนี้นาดำ นาโยน
ได้มาแล้ว
น้ำมาแล้ว ชมนกกระยาง หากินไส้เดือน
มาแล้ว
นกกระยางนี่กิน กินแมลงกับไส้เดือน แล้วกินข้าวหรือเปล่าเนี่ยนกกระยาง ยายเงิน แก่ซ้ำนี่แล้วยังไม่รู้เลยว่านกกระยางกินอะไร รู้แต่ว่านกพิราบกินข้าว ชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนานะคะ วิวสวยๆ ที่ไร่ องุ่นบุญนำ มี ชาเขียว ชาเย็น กาแฟ จำหน่าย องุ่นก็มีจำหน่าย สุกแล้ว พร้อมขาย มารับชมรับซื้อกันได้เลยจ้า น้องม่อน น้องม่อนม่อนก็มานั่งเฝ้า พ่อใหญ่โก้กลับบ้านแล้วนุ่น บ้านก็อยู่ไกลอยู่นะ ยังออกมา มานะ มานั่งแต้ๆเลยพ่อใหญ่โก้ นี่หลานน้อย น้องแซลมอน
โอ้สูงอะไรวะ
ระหว่างนั่งรอลูกค้ายายเงินก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยน้ำเข้านา มาอีกแล้วจ้า ลูกค้านู่น รถกำลังเลี้ยวเข้ามาเลย รถวิ่งถนนเต็มเลยแต่ยังไม่มีรถแวะเข้ามา เขาไป สวน ต้นกล้าเกษตรสำราญเมลอน ชมน้องแซลมอนหากินอะไรลูกฮะ หากินอะไร บรรยากาศ วิวสวยๆ ลมแรงๆ เอ้าพ่อใหญ่โก้กลับมาอีก นึกว่ากลับบ้านไปแล้ว ยายเงินก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้ชมเรื่อยๆ วันนี้วันว่างของยายเงิน สวัสดีจ้า